สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์จะมีแนวทางมาฝากนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นแนวทางของเลขบึงกาฬนะ เลขบึงกาฬนะคะ ตอนนี้มาแรงมากที่แถวบึงกาฬนะเจาะจ๋าก็มั่นใจว่าน่าจะอั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก อ่า คน คนที่เขาอยู่ที่บึงกาฬจริงๆนะคะ แล้วเขาให้มาว่ามันเป็นเลขดังมากเนาะ พื้นที่ไหนที่ตอนนี้ยังไม่อั้นก็ลองลองเนาะจัดจัดติดไว้นะคะ จากนิดๆหน่อยๆนะคะ สักลอตเตอรี่ก็ใบสองใบนะคะ หรือว่าสักพันสองพันเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือว่าเอาไว้ลุ้นกันนั่นเอง ส่วนนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปที่สำคัญก็ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดเลขนะคะบึงกาฬนะคะ มาแรงและอั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเลขชุดของอ่า ของ ผีตายโหงนะคะอันเนี้ย จ๋าก็ เพิ่งเห็นนะว่าแต่ว่างวดที่แล้วอ่ะจ๋าไม่มั่นใจนะคะว่าจ๋าเจอหรือเปล่าแต่ว่างวดนี้นะคะเห็นมาจ๋าก็เลยจัดมาให้ส่วนอีกหนึ่งชุดนะนั่นก็คือจะเป็นอ่าเลข เลขที่บ้านของลุงพลซึ่งลุงพลฝันเห็นน้องชมพู่นะคะเดินมาที่บ้านอ่ะเออแล้วเราเดินเข้ามาที่บ้านแล้ว อันเนี้ยนะคะที่สำคัญเราก็เอาเลขเนี้ยไปลุ้นโชคกันก็ได้นะเพราะว่าบ้านลุงพลก็สร้างเสร็จปุ๊บใหม่ๆเลยนะคะคือว่าเป็นเป็นเป็นบ้านเป็นหลังที่สร้างขึ้นเลยนะคะเสร็จเสร็จเสร็จแบบใหม่ๆก็เลยเออวันเนี้ย เอาตัวเลขอะเอาไปไว้ลุ้นโชคกันนะคะอ่ะมาดูกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ชุดตัวเลขนี้นะคะเอาเป็นเลขชุดของ เลขผีตายโหงเนาะงวดที่แล้วเขาบอกว่าให้มาหนึ่งหนึ่งแปดเนาะชุดของหลวงตาดำนะคะ งวดที่แล้วเขาบอกว่าเขาให้มาหนึ่งหนึ่งแปดอ่ะงวดนี้นะคะเขาให้มาเป็นเลขชุดสามตัวหางเดียวเหมือนเดิมนะคะให้มาเก้าหนึ่งสามเอองวดที่แล้วเขาบอกให้มาหนึ่งหนึ่งแปดเนาะมันออกแปดหนึ่งหนึ่งงวดนี้ให้มาเก้าหนึ่งสามนะคะเพื่อนๆถ้าหากได้ไปก็อย่าลืมตัดชุดสองตัวเนาะอ่ะก็จะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะแล้วก็เก้าสามเอาเอาไว้อะคือว่าเราก็ต้องตัดเล่นชุดสองตัวเอาไว้ลุ้นโชคกันเผื่อว่ามันจะมาแบบชุดที่เราแบบไม่คาดคิดอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะ อันนี้จะเป็นเลขชุดของผีตายโหงใช่ไหมต่อมานะคะ ที่จ๋าได้บอกเพื่อนๆไว้นะว่าอ่าเอาเอาอีกหนึ่งชุดนะคือว่าจ๋าก็ไม่รู้นะว่าดังมาจากไหนนะคะแต่ว่าเห็นเพื่อนๆอะไปเหมาลอตเตอรี่มานะคะเหมาลอตเตอรี่นะคะจะเป็นชุดสองตัวนะคะทั้งหมดนะคะ ชุดอ่าไม่ใช่ชุดสองตัวชุดสองใบเออ ทั้งหมดนะคะ แปดชุดแปดชุดสองใบก็จะเป็นสิบหกอ่ะสิบหกใบนะคะเขาไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าหรือว่าโดนใจใครหรือเปล่าทั้งหมดนะคะสิบหกใบอ่าเหมามาทั้งหมดสิบหกใบแปดชุดชุดสอง ใบนะคะชุดละสองใบตัวเลขที่เหมามานะคะนั่นก็คือห้าสามนะ ตัวเลขที่เหมามาห้าสามนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนก็ใครที่เอ่อ อยากรู้อะว่าบางบางท่านนะคะจะ ค่อนข้างที่จะเหมาลอตเตอรี่ชุดไหนก็ลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะแต่ แต่เจ้าเนี้ยเขาเหมามาเป็นเลขชุดห้าสามนะอ่าเลขผีไต้หงเก้าหนึ่งสามนะคะเอออันนี้ก็ยังคงสามนะคะ คงสามมานะคะอ่ะส่วนนะคะอีกหนึ่งชุดที่จ๋าบอกฝากบอกเพื่อนๆไว้เนาะนั่นก็คืออ่าเลขชุด บึงกาฬนะคะเลขชุดเลขเด็ดเลขดังของบึงกาฬเลยคือตอนนี้นะคะมันเป็นเลขที่แบบเขาเรียกว่ามาแรงแล้วก็ อั้นนะ อั้นเรียบร้อยเลยนะคะแถวบึงกาฬเนาะถ้าหากพื้นที่ไหนยังคงหาซื้อได้เนาะลอตเตอรี่ก็หาซื้อเก็บไว้นะคะ ซึ่งนะคะเลขนี้เขาก็มีที่มาแต่บางท่านก็บอกว่า สักพันสองพันก็ยังดีประมาณนี้นะคะลองลองดูเออลองดูดดีกว่านะคะติดไว้เขาให้มาชุดเดียวหางเดียวงวดนี้นะคะนั่นก็คือแปดสามสามแปดเนาะแต่ว่าถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นอ่ะ เออถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น มันก็น่าจะนะคะแต่ว่างวดที่แล้วมันพลาดนะคะพลาดหลายอย่างเลยแต่ว่างวดนี้ถ้าไม่มีอะไรแบบ กุ๊บกิ๊บผิดพลาดไปนิดนึงอะอะไรประมาณเนี้ยก็ลองลุ้นดูนะเผื่อว่าจะมีโชคนะคะ อ่ะแล้วคราวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งเนาะนั่นก็คือ ที่จ๋าบอกไว้ว่า เลขลุงพลนะคะเลขเลขที่บ้านลุงพลทำไมจ๋าถึงเอาเลขที่บ้านของลุงพลมาหยิบยกเนาะอ่ะเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะคะว่าเลขผีไต้โหงเนาะอ่าเลข อ่าบึงกาฬนะคะเลขบึงกาฬเนาะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะคะ ถามถามถึงจ๋าว่าที่เขาไปเหมาลอตเตอรี่มามันก็ยังคงมีสามเนาะแล้วดังนั้นนะคะ สาม สามที่มาเนี่ยเขาติดสามมาอ่ะแล้วคราวนี้มาเป็นเลขที่บ้านของลุงพลตามที่เพื่อนๆได้ยินข่าวมาเนาะว่าอ่าลุงพลนะคะได้รับบริจาคสิ่งของเงินทองอ่ะเยอะใช่ไหมแล้วคราวนี้ บ้านอ่ะสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วคราวนี้ มีการอ่าไปเปิดบ้านอ่าขึ้นทะเบียนเอ่อขึ้นเลขที่บ้านอะไรเรียบร้อยใช่ไหมแล้วคราวนี้ เอ่อ ลุงพลอ่ะฝันนะคะ ว่าน้องชมพู่มาหาเดินมาหาที่บ้านของลุงพลซึ่งลุงพลก็นั่งอยู่หน้าบ้านใช่ไหมอ่าแล้วน้องชมพู่ก็ในฝันอะมาหาแต่ว่า ยิ้มเฉยๆนะไม่พูดอะไรนะคะน้องชมพู่จะไม่พูดอะไรนะในฝันของลุงพลนะคะเสร็จแล้ว ในฝันอ่ะก็เหมือนกับว่าน้องเขาจะมาเป็นแบบในทางนิมิตที่ดีนะคะในแนวทางแบบว่าเขาเรียกว่า มาแบบ มามาเกี่ยวกับเรื่องที่ดีเออประมาณนี้นะคะก็เลย อยากให้เพื่อนๆอ่ะเอาเลขที่บ้านของลุงพลนะเอาไปลุ้นโชคกันก็คือว่าถ้าน้องมาแบบ ให้มันเป็นแบบแนวทางในนิมิตที่ดีแล้วอ่ะบางทีสิ่งดีๆที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เลขที่บ้านของลุงพลก็เผื่อจะมาให้โชคนะคะในงวดนี้นั่นเองอ่าเลขที่บ้านนะคะของลุงพลนะนั่นก็คือ เจ็ดเก้าหมู่สองนะคะเจ็ดสิบเก้าหมู่สองซึ่งถ้าหากรวมเป็นสามตัวนั่นก็คือเจ็ดเก้าสองนะคะเจ็ดเก้าสองส่วนสองตัวก็จะเป็นเจ็ดเก้าเก้าสองแล้วก็เจ็ดสองนะอันนี้เป็นเลขเกี่ยวข้องกับลุงพลกับน้องชมพู่ที่งวดนี้ บางครั้งนะคะการมาในความฝันก็อาจจะมาให้โชคเช่นกันนะ เพื่อนๆก็อย่าลืมลองดูนะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะสำหรับวันนี้ตัวจ๋าเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งและอีกหนึ่งเรื่องเลยนั่นก็คือใครที่อยากได้มะขามแช่อิ่มไม่ว่าจะเอาไปไว้ทานเอาไปไว้ขายนะคะกำไรเนาะ เท่าตัวเลยนะอ่าอันนี้นะคะจ๋าขอแนะนำนะกำไรเท่าตัวแต่ว่าตอนนี้มะขามกำลังจะใหญ่นะคะมาครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งทางเนาะถ้าหากมะขามฝักใหญ่หรือว่าได้ลงแช่แล้วนะคะจ๋าจะอัปเดตให้เพื่อนๆเข้ามาจองนะคะมาสั่งได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนาะต้องรออีกนิดนึงนะคะจ๋ายังไม่รับออเดอร์นะแต่เพื่อนๆเข้ามาพูดคุยอ่าประมาณว่าเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะแล้วอ่าจะอาจจะแบบ ใครที่เข้ามาสอบถามก่อนจ๋าก็จะทักไปหาก่อนนะคะก่อนที่จะรับออเดอร์ชุดใหม่นะอ่าก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะเอาไว้พิจารณาเนาะจะขายกิโลละเจ็ดสิบบาทเนาะ อ่านสั่งหนึ่งกิโลถึงห้ากิโลค่าส่งหกสิบนะคะต่อกิโล อ่ะ สมมติสั่งหนึ่งกิโลก็บวกค่าส่งหกสิบสั่งห้ากิโลก็บวกค่าส่งหกสิบเออประมาณนี้นะคะแล้วถ้าสั่งสิบสองกิโลแถมหนึ่งกิโลค่าส่งหนึ่งร้อยยี่สิบนะอันนี้ฝากไว้นะคะหากใครที่สนใจเอาไปทานหรือว่าเอาไปขายก็เข้ามาสอบถามได้แล้วจะจะติดต่อกลับเมื่อมะขามได้ลงแช่แล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยสวัสดีค่ะ